พรรครวมใจไทยเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรรครวมใจไทยเป็นกลุ่มการเมืองที่ได้จดแจ้งเป็นพรรคการเมืองต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีนายบุญรวี ยมจินดาเป็นหัวหน้าพรรคนายบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจสิงห์ธรรมาภิบาลรางวัลคนไทยตัวอย่างจากสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 สัญลักษณ์พรรครวมใจไทยเป็นรูปมือทั้งสองข้างรองรับและโอบอุ้มหัวใจทุกดวงรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในวงกลมสีแดงกอดคอกันสู้เชิดชูประชาธิปไตยขจัดความยากไร้ของประชาชนพรรครวมใจไทย
พี่น้องที่เคารพครับ การเมืองวันนี้ กำลังเดือดเลือดพล่าน เกี่ยวกับเรื่องของ casino วันนี้วันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 แล้วล่ะครับ ใกล้สิ้นเดือนมาทุกขณะแล้ว แต่การเมือง ยังร้อน และมันจะยิ่งเพิ่มความร้อนขึ้นมาอีกครับ ทักษิณเอาไปอ้างว่าที่เข้าประเทศมาคราวนี้ และนายกที่ชื่อแพทองธารชินวัตรได้เป็นนายก อ้างคำว่าพระเมตตา ทักษิณยืนยันว่าอิงนายกตัวจริง มีเงาเก่าแก่ๆอยู่ข้างหลัง รายงานข่าวเรื่องนี้สื่อมวลชนเขาตีข่าวกันกระจุยเลยครับ ที่จังหวัดนครพนม ที่ขึ้นไปพูดหาเสียงให้กับนายกอบจ. คือเขาไปหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.แล้วยืนยัน ว่าผมน่ะเสือกทุกเรื่อง ผมหมายถึงในแมวนะ ไม่ใช่หมายถึงบุญรวี บอกว่าผมน่ะเสือกทุกเรื่อง และก็เสือกต่อไปเพราะบ้านเมืองหลังจากที่ผมออกไป ขาดการบริหารอย่างมีเป้าหมายไปเยอะ นี่คุณหมายถึงใคร ตั้งแต่ผมออกไป คุณหมายถึงใครคุณหมายถึง พลเอกประยุทธ์ คุณหมายถึง ท่านประธานองคมนตรีสุรยุทธ์จุลานนท์ ยึด เมื่อปี 2549 ยึดอำนาจเมื่อปี 2549 โดยบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน แล้วก็อัญเชิญพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วหลังจากนั้นก็มีการยึดอำนาจอีกเมื่อปี 2557 แล้วก็อัญเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรี ทักษิณก็ออกมาพ่นบนเวทีครับ บอกว่าเป็นการขาดการบริหารที่มีเป้าหมายไปเยอะ แล้ววันนี้จะทำในฐานะอดีตนายก และได้รับ พระเมตตามหากรุณาธิคุณ อยู่ครั้งหนึ่งให้ได้กลับมารับใช้ประชาชน ประกาศลั่น ทั่วทั้งประเทศว่าจะเป็นศูนย์คริปโตของอาเซียน และตุลาคมนี้จะเปิดแซนด์บ็อกซ์ ทักษิณประกาศ อย่างอหังกาว่า ไม่มีปฏิวัติไม่มียุบสภา มีแต่หมาเห่า คำว่าหมาเห่าเนี่ย มันก็เห่าธรรมดา แต่ความหมายของท่านก็คือคำว่าหมาเห่าของท่าน ก็คือนักวิจารณ์การเมือง หรือพวกที่บอกว่าเป็นนักร้องหรือสื่อมวลชนที่ไม่ใช่พวกคุณ ที่เขาไม่ใช่พวกคุณ เพราะเขาไม่ยอมรับซองไง เขาไม่ยอมเป็นขี้ข้าใครยังไง มีสื่อมวลชนอีกจำนวนมากไม่ยอมเป็นขี้ข้าคุณ แล้วคุณก็มาตำหนิติเตียนออกมาด่าบนเวทีว่า หมาเห่า คุณใหญ่แล้วเวลานี้คุณใหญ่ ออกมาคุยโมโอ้อวด คุยโมโอ้อวดคุยโวเกี่ยวกับ entertainment complex บอกว่าการทำคราวนี้จะเทียบชั้นลาสเวกัสเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> ขำชิบหายเลย จะเทียบชั้นลาสเวกัส ลาสเวกัสเขาเกิดมากี่ปี คุณจะเอาทั้งประเทศ จะเปิด casino ทั้งประเทศเอาพัทยากรุงเทพ2แห่ง เชียงใหม่ แล้วก็อีสานอีกไม่รู้จังหวัดไหน แล้วแต่พรรคการเมืองไปขอ คุณก็ทำกันไป เอาอบายมุขให้ มันเกลื่อนเมืองทั้งประเทศโจรผู้ร้ายทั้งประเทศการคอร์รัปชันให้มันมีมากมายก่ายกองเพราะมันฟอกเงินได้เอาไปฟอกใน casino มันก็กลายเป็นเงิน ที่ขาวจั๊วขาวเจี๊ยะ เอามาฝากธนาคารได้เพราะมันมีที่มาที่ไป casino เขาเซ็นให้ว่าคุณชนะการ เล่น casino มันมีหลายเรื่อง ที่ทำให้ประเทศไทยไปสู่ความเสื่อม และการออกมาคุยว่าเทียบชั้นลาสเวกัสเนี่ยใครเชื่อบ้าง มีใครสักคนเชื่อไหมผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อจะเป็นลาสเวกัสลาสเวกัส เขาเป็น casino เป็นคอมเพล็กซ์ที่เน้นในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจ เขาไม่ได้เล่นเอาเป็นเอาตาย เขาไม่ได้เล่นเพื่อเป็นอาชีพ เหมือนกับหลายประเทศที่เล่นเพื่อเป็นอาชีพแล้วสุดท้าย มันก็เกิดบ้านแตกสลายขาด แล้วอย่ามาอ้างว่ามีพื้นที่แค่ 10% ไม่ใช่มากกว่านั้น นอกจาก casino นอกจากบ่อนการพนันแล้วยังมีอาบอบนวดยังมีเต้นอโกโก้ยังมีสาวบาเบียยังมีหาเหวอะไรเยอะแยะหมด ผมบรรยายไม่ถูกหรอก เขาจะเปิดประมูลปีหน้าไงปีหน้า แล้วออกมาหักดิบว่า ไม่ทำประชามติ ไม่ต้องถามประชาชน มีอะไรไหม ข้องใจอะไรไหม ประชาชนทั้งหลายมึงข้องใจอะไรกันไหม นี่กูทักษิณพูดนะ กูกลับมาคราวนี้กูใหญ่กว่าเก่านะ ไม่ต้องทำประชามติ ถามว่าทำไมล่ะ ประเทศนี้เป็นของประชาชนไม่ถามประชาชนหน่อยหรือว่าเขายอมไหม เขายอมที่ให้คุณเปิดบ่อนการพนันหรือไม่ คุณเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์บนเวทีเลือกตั้ง การแสดงวิสัยทัศน์การประกาศเจตนารมณ์หรือการประกาศนโยบาย มันเป็นสัญญาประชาคม สัญญาประชาคมคือสัญญากับประชาชนคุณจะทำอะไร คุณสัญญาว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้จะเพิ่มเงินค่าแรงให้เขา400 บาท600 บาท700 บาท คุณสัญญากับลูกๆหลานๆว่าใครจบปริญญาตรีจะได้เงินเดือน 2,500 บาท คุณสัญญานู่นสัญญานี่อีกเยอะไปหมดอีกหลายอย่างที่คุณทำแม่งไม่ได้อะไรสักอย่างนึง แต่พอมาวันนี้ คุณก็แอบทำ casino แอบทำบ่อนการพนันไม่ใช่แอบหรอกประกาศโจ่งแจ้งเลย ประกาศเย้ยฟ้าท้าดินเลย ว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำ casino และ มีคนเขาบอกว่าจะทำ casino ขอให้ทำประชามติด้วย ก็กูไม่ทำอ่ะ เขาประกาศแล้วหักดิบ ไม่ทำประชามติมีอะไรไหม ผลสุดท้าย พรรคการเมืองที่มาร่วมรัฐบาลที่เขาเรียกลูกไล่ทั้งหลาย พร้อมที่จะหนุน ผมก็ไม่เข้าใจว่าเสี่ยหนู รัฐมนตรีมหาดไทยพร้อมจะหนุนทั้งที่เลขาธิการพรรคออกมายืนยัน แถลงข่าวที่สภาผู้แทนราษฎรเมื่อไม่นานมานี้บอกว่าไม่สนับสนุนการสร้าง casino เอาเรื่องนี้ให้จบผมคุยมา 2-3 วันแล้วต้องเอาให้จบ ต้องคุยให้กระจ่างว่าเขาจะทำอะไร เขาจะทำอะไร แต่ผมไม่สนับสนุน ผมไม่สนับสนุนผมไม่มีปัญญาขัดขวางหรอกผมไม่มีสสในสภา ผมมีแต่ปาก นะแล้วมีแต่ความคิดความอ่านว่า มันต้องสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสมันมีทางเลือกหลายทางที่จะเอาเงินเข้าประเทศไม่ใช่เอาเรื่องอบายมุข ให้เป็นที่คาใจกับพี่น้องประชาชน และมันเป็นการทำลายพระพุทธศาสนา ท่านจะคิดไม่เหมือนผมตามใจท่านผมไม่ต่อว่าท่านผมไม่คุยต่อว่าท่าน ถึงแม้ท่านจะบอกว่าผมออกมาเห่าออกมาหอนเชิญตามสบายไม่โกรธไม่ฟ้องไม่เสียความรู้สึกไม่หมดความพยายามเพราะผมรับใช้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามแนวปฏิบัติธรรมะ ผมทำแค่นี้ผมมีความสุข นั่งพูดตอนเช้ามืดจบแล้วผมไม่ได้คิดอะไร ผมมีความสุขที่ได้รับใช้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สนับสนุนให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ถือศีลถือธรรม อย่างน้อยก็มีศีลห้า อย่างน้อยก็ละเว้นจากอบายมุขท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อตามใจท่านจะกินหญ้าหรือกินข้าวแล้วแต่ท่านผมบังคับท่านไม่ได้มีหลายคนออกมาด่าผม ว่ามึงไม่เห็นความเจริญของประเทศไทยเขาจะสร้างบ้านเมืองให้เจริญมึงก็มาขัดขวาง อะไรวะ ผมสนับสนุนศาสนาผมสนับสนุนคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ สนับสนุนคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ผมไปขัดขวางประเทศชาติตรงไหน มันเป็นทางเลือกของคนที่อะไรที่เขาเข้าใจในชีวิตของความเป็นคน ตายไปก็ขนไปไม่ได้ เขาเข้าใจ ว่าคนเกิดแก่เจ็บตายตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ วันนี้เกิดพรุ่งนี้เจ็บ เจ็บเปื่อยไปทั้งลาย อีกไม่นานคุณก็ตาย แล้วคุณจะเอาอะไรเมื่อคุณไม่เป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชน คุณไม่เป็นตัวอย่างกับประชาชน คุณคิดแต่จะสร้างเรื่องที่มันขัดต่อจริยธรรมขัดต่อจริยธรรมและขัดต่อศีลธรรมอันดีกับประชาชน ฝันจะเป็นลาสเวกัสนะฝันว่าจะเพิ่มนักท่องเที่ยว เราเคยไม่มี casino แต่เราก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจริงไหม นักท่องเที่ยวปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้น มากกว่า40ล้านคน และปีนี้ก็มากเพิ่มขึ้น ท่านต้องคิดให้ความสะดวกกับนักท่องเที่ยว ในสนามบินต่างๆ เอาให้เทียบเท่ากับสิงคโปร์ซะก่อนคุณไปสิงคโปร์สิ เขาไม่มี immigration ไม่มีสักคนหนึ่ง คุณเข้ามาเนี่ยนะ คุณเข้ามาเขาไม่มี immigration หรอกครับ นะที่เขาจะ มาตรวจพาสปอร์ตคุณ เขาไม่ตรวจพาสปอร์ตคุณ เราใช้พาสปอร์ตเนี่ย แย่เข้าไป นะ มันเป็นอะไรมันเป็นสมัยใหม่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มันเป็นอะไร มันเป็น เขาใช้คือเราต้องแจ้งไปก่อนก่อนจะไปอ่ะ วันไหนเราจะไปเราลงทะเบียนก่อนพอลงทะเบียนปั๊บ เราเข้าเมือง เอาพาสปอร์ตแปะลงไป ข้อมูลมันจะขึ้นแล้วก็เดินเข้าไปได้เลย ขากลับก็เหมือนกันทำแบบนั้น นักท่องเที่ยวมีมากมายก่ายกองไม่ต้องมีคิวเลย แต่เมืองไทยนี่สลอนไปหมดตม.สลอนไปหมดเต็มไปหมด ซึ่งเสียกำลังพลและทำให้นักท่องเที่ยวโอ้โหยืนยาวเป็นร้อยๆคน ยาวเหยียดเลย บ้านเมืองมันต้องเปลี่ยนแล้วครับ มันต้องเปลี่ยนแล้วใช้สแกนอย่างเดียว ใช้สแกนอย่างเดียวข้อมูลเก็บไว้ นะเก็บไว้ครับ นะเก็บไว้ใน Data เราต้องมี Data Center ซึ่งจะเก็บข้อมูลของนักท่องเที่ยวไว้ นะเวลาเดินออกไม่ต้องใช้พาสปอร์ตอะไร นะเดินเข้าไป ส่องกล้องอย่างเดียว มันจำหน้าได้คุณเดินผ่านไปเลย บ้านเมืองมันจะต้องทำอย่างนี้เพราะเรากำลังเป็นเมืองท่องเที่ยวไม่ต้องพึ่ง casino ไม่ต้องพึ่ง casino แต่คุณคิดจะทำเรื่องนี้หรือเปล่า ฉะนั้น คนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียวมีเยอะทั้งนักการเมืองต่างๆแม้กระทั่งนักการเมืองที่อยู่ในซีกรัฐบาล อยู่ในซีกรัฐบาลอย่างคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ พรรคประชาธิปัตย์เขาก็เป็นอยู่ในซีกรัฐบาล แต่เขาบอกว่าการจัดทำร่างพระราชบัญญัติ Entertainment เนี่ย Complex เนี่ย เขามีความเห็นเรื่อง casino เป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวและมีผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อเศรษฐกิจต่อสังคมและการเมืองนอกนั้น ประชาชนมีความเห็นต่าง คือเขาไม่เห็นด้วย รวมไปถึงพรรคการเมืองก็ไม่ได้หาเสียงเรื่องนี้ไว้ ฉะนั้นการจะทำ บ่อนหรือ casino จะได้ข้อยุติหรือไม่ ตรงนี้สำคัญ แต่ถ้าถามผม ผมบอกไม่มีทาง ที่คุณจะทำสำเร็จ ผมชี้หน้าได้เลยว่าคุณจะไม่มีความสำเร็จ ถามว่าทำไมไม่มีความสำเร็จ โธ่คดีทั้งพ่อทั้งลูกเต็มไปหมด กลัวคุณจะเพ่นซะก่อนสิ <laughs> ไม่ต้องไปซุกตัวหรอกเสี่ยหนู ไม่ต้องไปซุกตัว ซึ่งมีข่าวว่าเสี่ยหนูหนุนสุดตัวไม่ใช่ซุกตัวหนุนสุดตัว หนุนสุดตัว ผมก็ไม่คิดว่าเสี่ยคิดยังไง นะถึงออกไปหนุนเรื่องนี้สุดตัวเอาเรื่องของท่าน นะผมไม่ไปแตะต้องท่านหรอกความคิดเห็นของท่านแต่ผมจะบอกท่านรัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่งท่านดูแล นะปกครองบ้านเมืองอยู่ในเวลานี้ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านคงจะรู้ว่าไอ้บ่อนการพนันหรือ casino เนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจบาป มันจะได้เงินมาก็คือเศรษฐกิจบาป ถ้ารัฐบาลไปเกี่ยวข้องกับบ่อน casino เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ คือการพนัน online แล้วเขาจะเอามาให้ถูกต้องตามกฎหมาย หมายความออกมาหากินกันไง นะถึงจะถูกต้องตามกฎหมายแต่ใต้ดินมันก็มีอยู่แล้วเหมือนกับหวยอะ ลอตเตอรี่คุณเห็นไหม มีขายทั่วไปถูกต้องตามกฎหมายแต่ใต้ดินก็มีอยู่แล้วแล้วคุณปราบอะไรเขาได้ เหมือนกันอันนี้ก็เป็นข้ออ้าง ข้ออ้าง ว่าจะต้องการช่วยเศรษฐกิจ การพนัน ต้องเอาขึ้นมาบนตีนดิน ต้องมีบ่อน casino ต่อไปจะต้องมีบริการทางเพศการค้ามนุษย์เอ่ยสินค้าต่างๆบริการต่างๆซึ่งมันมีปัญหาต่อจริยธรรม และมันเป็นผลกระทบต่อสังคม เป็นผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจบาปเขาเรียกเศรษฐกิจบาปการพนันอย่าง casino นี่คือเศรษฐกิจบาป การพนัน online ก็คือเศรษฐกิจบาป ฉะนั้นรัฐบาลนี้พยายามเหลือเกิน ในการจะตั้ง Entertainment Complex มีบ่อน casino เป็นศูนย์กลางของการดึงดูดการท่องเที่ยวนี่อ้างไปนู่นอ้างการท่องเที่ยวอ้างการลงทุนบอกจะมีนักลงทุนเข้ามาแล้วทำสีเทาให้เป็นสีขาวแม่งไม่มีหรอกไอ้พวกหาแดกสีเทาหรือจะเป็นสีขาวอะ มันไม่เข้ามาตามกฎหมายหรอก มันก็จะอยู่ใต้ดินเหมือนเดิม นะเรื่องอะไรมันจะเสียภาษีให้รัฐอะ มันไม่เสียภาษีให้รัฐหรอก นะคอยดูก็แล้วกัน ผมคิดของผมอย่างนี้ฉะนั้นบ้านเมืองต่อไปเนี้ยเป็นบ้านเมืองที่เข้าไปสู่อันตราย ของการปกครองของพรรคการเมืองพวกนี้ เพราะผมไม่ไว้ใจเลย ไม่ไว้ใจเลยแม้แต่นิดเดียว ที่คุณจะบริหารประเทศโดยคุณไม่เสนอนโยบาย คุณไม่ประกาศนโยบายต่อมวลมหาประชาชน ที่เขาเรียกว่า เป็นนโยบายที่ประกาศเป็น สัญญา กับประชาชนที่เขาเรียกสัญญาประชาคม ฉะนั้น ผมคิดอย่างเดียว ว่าไอ้คนที่คิดจะทำอย่างนี้ ก็ขอให้มันชิบหายชิบหายก็แล้วกัน ใครที่ทรยศต่อศาสนา มันชิบหายแน่นอน มันไม่มีวันลืมตาอ้าปาก มันไม่มีวันที่จะขึ้นสวรรค์ชั้นวิมานแมน ตายไปมันมีแต่ลงนรกจกเปรต ผมคิดตามหลักศาสนาไม่ได้ด่าใครไม่ได้เอ่ยชื่อใคร นะใครทำดี ผมก็ขอให้ความดีเนี่ยเกื้อหนุนพวกคุณไปสู่ ภพภูมิที่ดีๆ เห็นไหมอวยพรเป็นด้วยนะ ให้คุณไปสู่ภพภูมิที่ดีๆถ้าคุณแมวทำดีไปสู่ที่ภพภูมิที่ดีๆอย่าเอาธุรกิจหรืออย่าเอาเรื่องที่มันเป็นอบายมุขมาหลอกลวงประชาชนมาหลอกหลอนประชาชนมาชี้นำประชาชนให้เดินเข้าบ่อนกันทั้งหมู่บ้านกันทั้งทุกตำบล แล้ว ท่านจะไปสู่ภพภูมิที่ดี นายกรัฐมนตรีก็เหมือนกัน อยากให้ทุกคนเกิดดีตายดีกินดีอยู่ดีเกิดดีตายดี นะ ท่านเนี่ยท่านเกิดดี ท่านเกิดดีท่านมีโชคท่านมีเงินมีทองจากไหนไม่รู้ทุกวันนี้อยู่สบายมีเครื่องบินเจ็ต นะจะกินอะไรได้กินไปเที่ยวไหนได้เที่ยวเงินมีหลายแสนล้านบาทนั่นคือความโชคดีของท่าน แต่ความโชคดีของท่านจะอยู่ในตอนที่ท่านมีชีวิต หรือในตอนที่ครอบครัวของท่านมีชีวิต นะแต่ความโชคดีของท่าน เมื่อหลังการตายไปแล้ว ท่านคงจะทราบหรือท่านไม่สนใจ หรือท่านไม่ยี่ระ ท่านไม่แคร์ ว่าหลังจากการตายไปแล้วกูจะไปไหนเรื่องของกู อย่างนั้นก็เชิญตามสบาย แต่ในทางพุทธศาสนาบัญญัติไว้แล้วว่า คนทำดีแล้วก็ทำในเรื่องที่ดีๆเดินตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจะตายไปสู่ภพภูมิที่ดี ผมเชื่อในหลักพวกนี้ ผมเชื่อในหลักเหล่านี้ ว่ามันจะสนองตอบคนดีคิดดีทำดีแต่คนที่คิดที่จะเอา สิ่งที่ลามกจกเปรตสิ่งที่เป็นอบายมุข มานำประชาชนมาสู่ประชาชน นั่นไม่ใช่เป็นเรื่องคิดดี นะมันเป็นเรื่องของการคิด ที่จะหาผลประโยชน์จากธุรกิจ ที่มันเป็นอบายมุข มันไร้ซึ่งจริยธรรม ไร้ซึ่งศีลธรรมผมคิดของผมอย่างนี้ ไม่ได้ด่าใครใครไม่ทำไม่ต้องเดือดร้อนแต่ถ้าใครทำคิดสมัยคิดได้ดี คิดได้ดีแล้วทำไมไม่ถามประชาชนกูไม่ถามประชาชนกูจะทำเลยมีอะไรไหมไม่มีหรอกครับเจ้านายเชิญเลยครับเจ้านายประเทศของเจ้านายเจ้านายใหญ่ครับเชิญนะครับตามสบายครับ ผมแสดงความคิดเห็นของผมอย่างนี้ เป็นปกติคนเราเนี่ยจะเห็นเหมือนกันหมดไม่ได้ผมเห็นต่าง ผมเห็นต่าง นะ จนทำให้ท่านโกรธว่า บ้านเมืองไม่มียึดอำนาจเราจะอยู่ครบ4 ปีมีแต่พวกหมาเห่า ผมก็บอกแล้วผมเป็นหมาเฝ้าบ้านให้แทนประชาชนไง ถ้าไม่มีพวกอย่างผมเนี่ยประชาชนก็ตามไม่สว่างประชาชนก็ไม่รู้อันไหนผิดอันไหนถูกเฮ้ยเขาเปิด casino แบบลาสเวกัสโอ้เยี่ยมความคิดดีสุดยอด that's good idea โอ้โหชื่นชมกันเยอะแยะทั้งประเทศเพราะเขาไม่รู้ ทั้งที่เป็นชาวพุทธยังไม่รู้เลย เป็นชาวพุทธยังไม่รู้เลยว่า casino หรืออบายมุขมันเป็นสิ่งบาป มันเป็นสิ่งบาปหลายคนเข้าใจหลายคนรู้เขาก็ไม่เข้าไปข้องแวะไม่เข้าไปใกล้แต่หลายคน เหมือนกับว่าเอ้ยฉันเสี่ยงโชคฉันไม่ผิดอะไรแม้แต่พระยังซื้อลอตเตอรี่เลยคุณก็คิดของคุณไป แต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ การสร้างบาปโดย การกระทำอบายมุข การเดินไปในสายอบายมุข ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมมันเป็นบาปทั้งนั้น นะแต่เมื่อท่านจะคิด ให้บ้านนี้เมืองนี้เจริญด้วยวัตถุ มากกว่าเจริญด้วยจิตใจก็เชิญตามท่านจิตใจของคนมันจะหยาบช้ามันจะหยาบกร้านมันจะเป็นคนที่เป็นอันธพาลเกเกกมะเรเกมะเรเป็นมือปืนเป็นนักช่อชาลาดบางหลวงช่อโกงช่างมันเถอะใครโกงได้ก็ช่างมันนะร่ำรวยประชาชนก็นับถือเองนะนับถือเองเวลานี้คนนับถือคนรวยมึงจะรวยมันยังไงช่างมึงกูนับถือมึงเจอก็ยกมือไหว้มึงเฮ้ยแบ่งให้กูบ้างเดี๋ยวเขาแบ่งให้มึงแล้วคนละหมื่น เดี๋ยวเขาแบ่งให้มึงแล้วแต่ไม่ใช่เงินเขานะเว้ย ไม่ใช่เงินเขาเดี๋ยวเขาแบ่งให้มึงแล้วคนละหมื่น กูจะบอกให้ ถ้าบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ท่านกลับไปคิดดู ผมอยากให้ท่านช่วยกันคิดครับ ช่วยกันคิด ถ้าวันนี้ผมพูดผิด ถ้าผมพูดผิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีลงโทษผม แต่ถ้าสิ่งที่ผมพูดไม่ผิดผมเจริญรอยตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้สิ่งนั้นมันส่งเสริมให้ผมเจริญรุ่งเรืองต่อไป ธรรมดาครับ ผมไม่ได้พูดผิดอะไร ผมเดินตามรอยพระพุทธองค์ แต่สิ่งที่ผมเดินตามรอยพระพุทธองค์เป็นความผิดของผม ใช่ไหมล่ะใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ท่านคิดยังไง ท่านจะเดินตามรอยไอ้พวกมาเฟียเดินตามรอยไอ้พวกที่ ทำธุรกิจค้ามนุษย์ทำธุรกิจ ค้าขายเกี่ยวกับอบายมุขแล้วท่านบอกเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอ นี่มันเป็นตรรกะอะไร มันเป็นคัมภีร์จากที่ไหน มันมีในพระไตรปิฎกไหมถ้านับถือศาสนาพุทธแม้กระทั่งศาสนาอื่น เขาก็ไม่สนับสนุนเรื่องของอบายมุขพวกนี้ครับ จำใส่กะโหลกไว้ เบต้าวันซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย คุณสมบัติของเบต้ากลูแคนมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดเชื้อราไวรัสปรสิตฆ่าทิ้งหมด อันนี้ก็เป็นผลดีต่อร่างกายนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ฝ่ายพนักงานที่รับโทรศัพท์จากท่าน มีทุกวันและก็รีบส่งกัน หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะข้างล่างจอเนี่ย2หมายเลขท่านสั่งซื้อได้ สำหรับเบต้าวัน